ความนิยม ยังคงร้อนแรง ยี่สิบ บาทที่ระลึก FC ส่งมาขาย ช่อง ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก สวัสดีผู้ติดตามช่อง ป.ปลาทุกคนนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่อง ป.ปลา ซื้อและขายเหรียญกระสาบโอเคเนาะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ ป.ปลามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญ เอาละเดี๋ยวดูซิว่าอ๋อดูก่อน เหรียญนี้รู้สึกจะมาจากเขตอะไรนะ FC ฮะสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร สวัสดีเจ้าของกล่องนะสวัสดีเจ้าของกล่องด้วย อ่าเดี๋ยว ป.ปลา ขออนุญาตเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไปทักทายกันไปเนาะสำหรับนักสะสมท่านใดที่ ต้องการเข้ามา หาเหรียญขายให้กับช่องของ ป.ปลา FC ฮะสำคัญที่สุดก็พยายามดู ป.ปลา มาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญด้วยนะเพราะว่าเป็น เป็นอะไรที่มีประโยชน์สำหรับท่านมากเลยท่านจะได้รู้ว่า ป.ปลา รับซื้อเหรียญแบบไหนในกล่องนี้อะไรประมาณนั้นเพราะว่ากล่องกล่องหนึ่งที่ส่งมาเนี่ยอย่างน้อยๆ FC ฮะต้องมี สามสี่ ชนิดราคา สองชนิดราคานี้ค่อนข้างจะยากนอกจากเหรียญเด็ดจัดๆอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เข้ามาดูกันช่อง ป.ปลา รับซื้อทั้งเหรียญผลิตมากหาง่าย ได้รับความนิยมในวงการนักสะสมผลิตน้อยหายากอะไรประมาณนี้ FC อ่ะทีนี้ก็เป็นกล่องเปล่าละเนาะปึ๊ดอืมอันนี้น่าจะเป็นใบรายการเหรียญหรือไม่ก็ FC อย่าลืมแลกอ่ะอย่าลืม อ่าใส่หมายเลข บัญชีธนาคารท่านมาด้วยนะสอดใส่มาในกล่องด้วยโอเคนะฮะเวลาแอดมินเขาเช็คเสร็จแล้วชื่อไลน์ชื่ออะไรเนี่ยก็ หมายเลขบัญชีธนาคารแอดมินเขาจะได้ติดต่อท่านเกี่ยวกับการโอนเงินเนาะประมาณนั้น อ่ะมาดูซิว่าเป็นเหรียญอะไรกันทำมาแบบนี้เลย FC ทำมากันแบบนี้เลยดูๆแล้วน่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะเพียงแต่จะเป็นชนิดราคาเท่าไหร่เท่านั้นแหละ FC อ่ะน่าจะใช่เนาะ เหรียญที่ระลึกดูซิว่า ป.ปลา รับซื้อ ชนิดราคาเท่าไหร่สภาพเหรียญยังไงวาระย่อยๆรับซื้อกันแค่ไหนนะวาระเด็ดๆในชุดหนึ่ง สอง ห้า สิบ ยี่สิบที่ระลึกเนี่ย วาระไหนเด็ดที่สุดราคาเด็ดที่สุดราคาจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่เลยประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อืมเดี๋ยวนะฮะ FC อ่ะมาเราเปิดอย่างนี้เลยเนาะ ฮืด มาดูชิ้นแรกกันก่อนชิ้นชิ้นสองวางอยู่ตรงนี้ <laughs> มาดูชิ้นแรกกันก่อนเป็นเหรียญอะไร ฮึบอืม นี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกเนาะ เหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกไม่มั่นใจว่าทำมาแบบนี้เป็นวาระเดียวกันหรือเปล่ายังไง ป.ปลา ก็ต้องเปิดดูหมดแล้วล่ะ FC อ่าเดี๋ยวนะฮะก็แยกๆมาเหมือนกันนี่ FC ฮะเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกเป็นเหรียญ ครบชุดเจ็ดสิบสองวาระสมัยรัชกาลที่เก้าของเราอันนี้เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้านะต้องบอกว่าเป็นยี่สิบบาทที่ระลึกสมัยรัชกาลที่เก้าเพราะสมัยรัชกาลที่สิบเนี่ยเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกก็มีออกมาอีกเนาะประมาณนั้นอ่ะ เนี่ย FC ฮะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะเขาทำมาอ๋อก็ทำมาเป็นอ่า เป็นแหนบนะแหนบละสี่ชิ้นอะไรประมาณเนี้ยโอเคเนาะเดี๋ยวปารีบเปิดให้ดูเลยจะดูกล่องสองกันต่อไปอ่าใน FC อันนี้ก็ยังเป็นยี่สิบบาทที่ระลึกอยู่นะฮะยี่สิบบาทที่ระลึก โอเคฮะได้กันมากี่ชิ้นกี่แพ็คไปเดี๋ยวปาวางไว้อย่างนี้ก่อนเลยเนาะให้ดูกันให้หมดใช้ความเร็วดูเอา FC ฮะเพราะว่าเรามีอีกชิ้นหนึ่งเนาะง่ายๆเลยตรงนี้จะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกทั้งหมดหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงปาปาจะบอกไปเนี่ย FC นะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึก ก็ที่ปาปาบอกไปฮะเจ็ดสิบกว่าวาระ เก็บครบชุดได้ก็มีคุณค่าทางจิตใจของเราหากเราไม่กระตือรือร้นวิ่งเต้นจะเก็งกำไรจนเกินไปใช่ไหมฮะนะโอเคเนาะน่าเก็บสะสมให้ครบชุดสำหรับยี่สิบบาทที่ระลึกอ่ะมาดูแหนบชิ้นต่อสุดท้ายชิ้นต่อมาแหนบสุดท้ายสำหรับซองนี้อืม FC ฮะก็ถือว่าได้กันมาหลายเหรียญพอสมควรนะ ที่เหลือนั้นก็เป็นหน้าที่ของแอดมินไปทางด้านสภาพผิวเหรียญเอ่ยอะไรเอ่ยก็อยู่ที่แอดมินล่ะ โอเคเนาะปาปา turn ไว้อย่างนี้ก่อนนะอ่ะต่อมาเรามาดูชิ้นที่สองกันเลย ชิ้นที่สองเผื่อว่าจะเป็นชนิดราคาอื่นเราจะได้ดูกันจบที่ยี่สิบบาทที่ลึกนะ FC ฮะเป็นวาระย่อยๆนะฮะวาระเด็ดไม่มีหากมีวาระเด็ดเนี่ยหรือวาระอะไรเนี่ยเดี๋ยวปาจะบอกไปนะเป็นวาระย่อยๆโอเคเนาะ ยอมรับความเป็นจริงกับราคาของเหรียญ FC ฮะแยกแยะให้ออกนะฮะเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายาก เหรียญผลิตมากหาง่ายแต่ได้รับความนิยมเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากโอกาสที่จะมีราคาแพงมากกว่าเหรียญที่ได้รับความนิยมนะเหรียญที่รับความนิยมเนี่ยเป็นเหรียญที่ก็ต้องบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็จะเป็นเหรียญที่ ผลิตมากไงอะไรประมาณนั้นอ่ะเนาะอันนี้ ตรงนี้จะเป็นเหรียญสิบบาท FC ฮะเมื่อกี้ด้านบนเป็นยี่สิบบาทสีเดียวที่ระลึกหรือเราเรียกว่าสิบบาทนิกเกิลนั่นแหละตรงนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทนะอันนี้เป็นสิบบาทที่ระลึก อ่าได้กันมาสี่แพ็ค <laughs> แพ็คละสี่อันนี้ห้าเหรียญนะห้าเหรียญอ่ะดูกันต่อ อันนี้ก็เป็นเหรียญ เป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกเช่นเดียวกันนะ อ่า ชึบ ปะปาจะถอดออกจากยางให้หมดเลยยางรัดให้หมดเลยสิฮะโอเคเนาะเนี่ยอ่ะ ตรงนี้จะเป็นแพ็คสิบบาทที่ระลึกทั้งนั้นเลยนะสี่ สี่ชิ้นโอเคเนาะใครที่มี FC ฮะใครที่มี <coughs> ดูคลิปนี้อยู่เดี๋ยวก็จบละนะเดี๋ยวก็รู้ว่าปารับซื้อหมดไหม ดูทีท่าแล้วเป็นเหรียญที่ระลึกทั้งหมดเลย FC เป็นเหรียญที่ระลึกทั้งหมดเลยโอเคเนาะ เดี๋ยวปา ให้ดูชิ้นนี้อ่าอันนี้ก็สิบบาทที่ระลึกเช่นเดียวกันแต่เป็นสิบบาทขนาดเล็กสองสี FC ฮะถ้าเปรียบเทียบแล้วนะตรงนี้เป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกสีเดียวนะฮะ สิบบาทที่ระลึกสีเดียวครบชุดหน้าเก็บสะสม สิบบาทสีเดียวเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า นะขนาดกว้างกว่าใหญ่กว่าน้ำหนักเกินกว่าอ่ะอันนี้เป็นสิบบาทสีเดียวอ่ะโทษทีอันนี้เป็นสิบบาทสีเดียว อันนี้เป็นสิบบาทสองสีเห็นไหมขนาดเขาจะใหญ่กว่ากันเขาก็แยกออกเนาะเป็นสิบบาทสีเดียวสิบบาทสองสีประมาณนั้นที่ระลึกอ่า FC ฮะได้กันมาแพ็คละห้าเหรียญนี่คือเหรียญสิบบาท สองสีที่ระลึก มีการผลิตออกมาอ่าทั้งหมดก็ราวหกสิบเท่าไหร่นะอันนี้หกสิบเอ็ดใช่ไหมหกสิบเอ็ดวาระ เนี่ย FC นะก็ยังคงเป็นเหรียญที่ นักสะสมเขาก็ ยังเก็บสะสมอยู่เหมือนกันยังได้รับความนิยมอยู่ FC ฮะนะถ้าเป็นเหรียญสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยนะนักสะสมเขาก็ยังนิยมกันอยู่บางคนก็ มาเข้ามาแบ่งปันในช่องของปอปานะแต่ว่า ก็ ราคาเขาจะยังไม่สูงมากนักนะสำหรับเหรียญที่ระลึก โอเคเนาะเหรียญที่ระลึกอ่ะเราก็ได้มากันสาม ได้มากันสามชิ้นพูดถึงเป็นชิ้น FC ฮะก็เป็นชิ้นของยี่สิบบาทที่ระลึก แล้วก็ สิบบาทที่ระลึกสีเดียว คล้ายๆยี่สิบบาทนั่นแหละขนาดก็ใกล้เคียงกันนะ แล้วก็มามีสิบบาทสองสีที่ระลึก FC ฮะถ้าถามว่ารับซื้อหมดไหม ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานอยู่ในระดับนี้ผ่านถึงผ่านก็ผ่านน้อยจัดแต่ก็ให้อยู่ในหมวดหมู่ของเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะทั้งสาม หนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ย ช่องเราก็ยังรับซื้อกันอยู่ นะยังรับซื้อกันอยู่ ถามทางด้านราคาและ FC ฮะ คือราคาของเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึกสิบบาทสีเดียวที่ระลึกหรือยี่สิบบาทสีเดียวที่ลึก FC ฮะ ราคา นะ ราคาไม่แพง อย่างเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกเนี่ยณปัจจุบันวันเนี้ย FC ถ้าเป็นวาระย่อยๆแบบนี้ใช่ไหมปอปาก็รับซื้ออยู่ที่เหรียญละ ถ้าผ่านจากแอดมินดูแล้วเนี่ยถ้าสวยจะผิวเดิมจะจัดเลยก็ประมาณเหรียญละยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บาท นะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บาท ใครไม่เชื่อคิดว่าปอปารับซื้อถูก FC ถ้าไม่เชื่อ <coughs> ก็ลองไปติดถามติดต่อถามราคาก่อนได้นะ FC นะปอปาบอกราคาความเป็นจริงแล้ว ยี่สิบบาทที่ระลึกประมาณนั้นใช่ไหมรับซื้อหน้าเหรียญก็หน้าเหรียญเขาก็ยี่สิบบาทแต่ว่าราคาซื้อเข้าขายออกเขาไม่แพงนะปอปาก็รับซื้อเข้าประมาณยี่สิบสี่บาทหรืออย่างไรต่ำกว่านี้นิดนึงไหมไปคุยกับแอดมิน ต่อมาก็เป็นสิบบาทสีเดียวที่ลึก FC ฮะ สิบบาทสีเดียวที่ระลึกไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าสีอยู่ระดับเนี้ย นะก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ อืมประมาณสิบประมาณสิบแปดบาท FC นะฮะประมาณสิบแปดบาทจะแพงกว่า ถ้าค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะสิบบาทสีเดียวเนี่ยช่องประปาจะซื้อแพงกว่าเหรียญยี่สิบบาทที่เหลือก็เป็นไปตามกลไกการตลาดด้วยกันนั่นแหละนะ ก็มีราคาแตกต่างกันอยู่พอสมนิดหนึ่งนิดหนึ่งโอเคเนาะแล้วคราวนี้กลับมาดูเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึก FC ฮะ อันนี้ราคารับซื้อเข้านี่ต่ำต่ำเลยแหละปอปาบอกให้นะฮะ ต่ำเลยเพราะว่า การตลาดเขาก็เล่นหากันอยู่แบบนี้อยู่แล้วเนาะอ่ะสิบบาทสีสองสีที่เรื่อง FC ฮะซื้อเข้าเป็นวาระหลายๆย่อยๆเนี่ยไม่เกินสิบสอง สิบสามบาทไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ทีนี้ก็ต้องบอกสวยจัดๆกันเลยแหละพูดกันแบบไม่อายแล้วก็ไม่อำด้วยว่าทำไมต้องรับซื้อถูก FC ฮะทุกอย่างต้องเป็นไปตามการตลาดนะมาเขาเป็นเหรียญที่ แบบไม่ใช่ผลิตมาแบบ หนึ่งหมื่น เหรียญต่อวาระนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยหายากแน่นอนแต่ตรงนี้ FC ฮะที่เราเห็นกันเนี่ยระดับ ระดับใกล้ๆล้านล้านกว่าสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านแปดล้านอะไรประมาณนี้อันนี้ค่าเฉลี่ยนะ FC นะฮะฉะนั้นอะไรที่ผลิตเหรียญไหนที่ผลิตมาหลายๆล้านหรือหลักล้านขึ้นไปเนี่ยโอกาสจะมี ราคาขายกับ ตลาดเหรียญในราคาเหรียญละ หนึ่งพัน สองพัน นิดค่อนข้างจะเป็นไปยากเลยยกเว้นแต่ว่า เหรียญเหรียญนั้นจะผลิตออกมาเพียง หนึ่งหมื่น สองหมื่น หนึ่งแสน สองแสน อยู่ระดับอย่างนี้ FC ราคาถึงอาจจะมีหลักร้อยหลักพันโอเคเนาะ อ่ะปอปาบอกความเป็นจริงของราคาเหรียญแล้วถามว่ารับซื้อทั้งหมดไหม FC รับซื้อนะฮะรับซื้อ รายละเอียดไปคุยกับแอดมินช่องทางการติดต่อปอปาวางไว้ให้ละนะก็ไม่ว่าปอปาจะวางไลน์เบอร์โทรอาจจะจะวางเบอร์โทรเบอร์โทรทั้งสองเบอร์ก็แปลงเป็นไลน์ได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ได้เลยถ้าเห็นปอปาวางไลน์แทนเบอร์โทรก็แสดงว่าไลน์นั้นก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยเป็นเบอร์โทรได้เช่นเดียวกันนะทั้งสองเบอร์สองไลน์นี่แหละแปลงได้เลย FC ฮะหมุนรอบตัวได้เลยโอเคเนาะก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ขอบคุณ FC ทางบ้านด้วยปะปาฝากขอบคุณจริงๆใครที่เข้ามาใหม่ครับ ก็อย่าลืมนะอย่าลืมเลยกด ติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เวลาปะปาทำคลิปวิดีโอจะได้ไม่พลาด การติดตามรับชมคลิปที่ปะปาทำออกไปนำเสนอออกไป โอเคเนาะ ขอบคุณทุกๆคนเลยไปเดี๋ยวคลิปหน้าก็พบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ